สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ อ่าวันนี้ก็คือไปเอาผักตบชวาพี่น้องเนี่ยผักตบชวาที่มันอยู่ตามคลองนะครับ อ่าที่บ้านไปหาป่าหา จับปลาหลอกปลาไหลนะครับเพิ่นฮือขึ้นมาครับนี่มันแห้งแล้วนะครับ ก็เลยสินำมาพี่น้องวิธีการก็คือจะมาห่มดินนะครับเพื่อเก็บความชื้นให้กับดินนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ได้สิปลูกนะพี่น้องปลูกต้นไม้นะครับปลูก สวนผลไม้เล็กๆนะครับพอได้ไว้รับประทานหรือว่าไว้ ขายนะครับถ้าพ่อขายก็ขายพี่น้องเหลือจากเกียรการกินนี่แหละก็สิขายครับแต่นะครับอ่าเฮามีการเตรียมดินไปแล้วค่ะปลูกไปแล้วครับแต่ต่อไปนะครับเดือนต่อไปเนี่ยมันจะเข้าหน้าแล้งพี่น้อง มันจะเข้าหน้าแล้งที่ดินบ้านเฮาพี่น้องมันสิแห้งมันสิแกนนะครับ ผมก็เลย อ่านำผักตบชวาพวกนี้นะครับมาห่มดินพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีผักตบนะครับอาจจะใส่ใบไม้หรือว่าใส่พวกฟางแห้งกับห่มดินได้คือกันนะครับคือเราลดน้ำลงไปแล้วปุ๊บนะครับดินนะครับมันสิบ่ถูกแสงแดดพี่น้องเพราะว่า ถูกปกคลุมด้วยนะครับซาก อ่าอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่นะครับสวนเล็กๆของผมพี่น้องยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยปลูกละมุดนะครับอืม นี่กำลังแตกยอดพี่น้องนี่ ดูครับดินที่ผมเตรียมไว้นะครับนี่ก็หลายเดือนแล้วครับดูครับการแตกยอดนี่ดีมากครับ แล้วทีนี้ว่านะครับดินต่อไปพี่น้องมันสีแห้งนะครับ ดินมันสีแห้งก็เลยต้องหาพวกนี้แหละครับมาคุมไว้ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นบักเมาครับ บักเมานะครับเอามาคุมไว้อย่างนี้พี่น้อง คุมไว้เลยครับบ่ต้องย่านนะครับว่ามันสิ ทับต้นไม้นะครับคุมนาดินไว้นะครับเมื่อแสงแดดนะครับมันลงมามันก็อยู่บ่ถึกดินพี่น้อง ถามว่าไว้หลายๆสีแห่งดีครับเพราะว่าเวลามันย่อยสลายไปแล้วปุ๊บนะครับมันก็จะกลายเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีให้กับต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ครับ ได้ทำวิธีการห่มดินไปแล้วครับ แต่ละวันนี่ก็เฮ็ดบ่หลายพี่น้องมือละต้นสองต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นต้นบักสมโอนะครับใบเงาไว้จังซี่แหละครับ เวลาเขาหดน้ำนะครับมันสิเปื่อยไปน้ำเองนะครับ มันก็สิกลายเป็นอาหารของต้นไม้เฮานะครับนี่ ทำแบบนี้ทุกวันพี่น้องมื้อละนิดละหน่อยออกกำลังกายไปน้ำครับได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับและอีกอย่างเฮาก็สิได้ผลไม้นะครับไว้ถ้า ขายนะครับหรือไว้กินเป็นอาหารต่อไปนะครับ